แฝดไม่ยอมแยก ขอแชร์แฟนหนุ่มด้วย เชิญพบกับพี่น้องสาวฝาแฝดแอนนาและลูซี่ แม้ว่าโดยทางเทคนิคแล้ว ทั้งคู่จะไม่ได้ตัวติดกัน แต่ทั้งคู่กลับแยกจากกันไม่ออก นอนก็นอนเตียงเดียวกัน ทำงานที่เดียวกัน แม้แต่แฟนก็คนเดียวกัน สาวฝาแฝดจาก Australia ตะวันตกคู่นี้ไม่เคยแยกจากกันมาตั้งแต่เกิด ทั้งคู่ยังตัดสินใจลงทุนใช้เงินกว่าหกล้านสามแสนบาท ทำศัลยกรรมเพื่อให้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากพบเบนเบิร์นหนุ่มช่างไฟวัย สามสิบเอ็ด ปีผ่านทาง Facebook ทั้งคู่ก็ได้ก้าวไปสู่ระดับใหม่ของความใกล้ชิด ด้วยการเปิดเตียงให้เบนกระโดดขึ้นร่วมใช้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง บอกไว้ก่อนเลยว่า คุณแม่วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีของพวกเธอน่ะ เห็นด้วยกับสิ่งที่ลูกๆทำ และถ้าหากพวกเขาทะเลาะกันเมื่อไหร่ คุณแม่ก็เลือกที่จะเข้าข้างเบน ในขณะที่การร่วมชีวิตกับฝาแฝดแสนสวยอาจจะฟังดูดี เบนเผยว่าเขาต้องใส่ใจและก็พยายามมากเป็นพิเศษที่จะบริการสองสาว พวกเขาเริ่มคบหากันหลังคุยกันนานตั้ง หก เดือน เพราะสาวๆทั้งสองไม่วางใจใครง่ายๆ และอยากจะให้แน่ใจว่าเบนน่ะรักจริง